ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ออกอากาศวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมอนุรักษ์เปรนาชิวานีและโกโมริการวมทั้งชาวบ้านคนอื่นติดอยู่ท่ามกลางกลุ่มโจรที่ปล้นในร้านห้างสรรพสินค้าเปรนาแอบอัดคลิปขึ้นออนไลน์ตำรวจได้เห็นคลิปข่าวการปล้นที่ร้านจิวเวลรี่ซิตี้มอลล์จึงรีบพากันออกไปฝ่ายโมฮินีตกใจมากเมื่อเห็นข่าวทางทีวีโมฮินีตื่นตระหนกพยายามโทรไปแต่ติดต่อไม่ได้จึงไปบอกเนวี่และอนุพันธ์และพากันออกไปวีนาเห็นข่าวการปล้นเริ่มกังวลสุมานวีนาก็เดินทางออกไปห้างสรรพสินค้าขณะเดียวกันพวกคนร้ายได้เห็นวิดีโอพวกมันขู่ว่าจะฆ่าทุกคนหากคนส่งวิดีโอตัวจริงไม่ออกมาหนึ่งในคนร้ายนำตัวเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาเพราะว่าเด็กถือมือถือเปรนาตกใจมากเธอลุกออกมาจากฝูงชนที่หมอบอยู่บอกว่าเป็นเธอที่ส่งคลิปวิดีโอออกไปเองอนุรักษ์ตกใจมากหนึ่งในคนร้ายเล็งปืนไปที่เปรนาเสียงปืนดังขึ้นเป็นชายที่ยืนอยู่ด้านหลังห่างออกไปโดนยิงล้มลงทุกคนตกใจมากชีวานีวิ่งไปสวมกอดเปรนาคนร้ายแยกทั้งสองออกจากกันคนร้ายใช้ปืนจ่อเปรนาเธอร้องไห้ตกใจครอบครัววีนาและโมฮินีต่างตื่นตระหนกพากันมาออที่หน้าห้างแต่เจ้าหน้าที่กันไว้ไม่ให้เข้าไปคนร้ายนับเวลาถอยหลังเปรนาเอ่ยขึ้นเบาๆว่าอนุรักษ์เธอคิดว่าเธอคงไม่รอดแล้วอนุรักษ์หันไปคว้าของปาใส่หัวคนร้ายจนล้มลงอนุรักษ์รีบดึงเปรนาลงมาคนร้ายยิงอนุรักษ์แต่ไปโดนแจกันเปรนาตกใจที่อนุรักษ์สู้กับโจรทั้งหมดเปรนาตะโกนกระตุ้นให้ทุกคนลุกขึ้นมาโจมตีพวกคนร้ายทุกคนลุกขึ้นรุมทำร้ายคนร้ายอนุรักษ์กดคนร้ายที่จ่อปืนใส่เปรนาลงพื้นและต่อยหน้าในที่สุดตำรวจเข้ามาโกโมริกาคิดว่าอนุรักษ์กำลังเล่นเกมกับเธอแซงทำเป็นเกลียดเปรนาแต่แท้ที่จริงเขารักเปรนาอนุรักษ์ก็คิดว่าโกโมริกาคงจะมองออกว่าเขารักเปรนาอนุรักษ์โกโมริกาออกมาพบครอบครัวขณะที่วีนาและครอบครัวดีใจที่ได้พบเปรนาและชิวานีเปรนาหันมองอนุรักษ์โกโมริกาโกรธรีบกลับไปที่บ้านเธอฝ่ายเปรนากลับมาถึงบ้านยืนมองออกไปนอกหน้าต่างชิวานีเข้ามาทำให้เปรนาตระหนักถึงความรักที่อนุรักษ์มีต่อเธอเปรนานึกถึงช่วงเวลาที่อนุรักษ์ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเธอโกโมริกาบอกมิชกาว่าเธอได้รับบาดเจ็บและมีบาดแผลใหญ่ที่หัวใจ เปลนายังคงอยู่ในใจและความคิดของอนุรักษ์เขาช่วยเปลนาแม้ว่าเธอจะยุยงให้เขาปล่อยเปลนาตายไปก็ตามโกโมริกาโกรธแค้นมากในห้องอนุรักษ์บอกอนุพันธ์ว่าเขาติดอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเปลนาจะตระหนักถึงความรักที่เขามีต่อเธอและโกโมริกาก็ตระหนักว่าเขายังคงรักเปลนาไม่ใช่โกโมริกาอนุพันธ์ถามว่าเขามีแผนอะไรอนุรักษ์บอกเขารู้วิธีเอาตัวรอดแล้วเขาวิ่งตามจากโกโมริกาไปเปลนาก็มองตามเขาไปอนุรักษ์ตามไปนั่งข้างเธอที่ชิงช้าขอให้โกโมริกาฟังเขาอนุรักษ์พยายามหาข้อแก้ตัวว่าเขาทำทุกอย่างนั้นเพื่อจะเอาแหวนคืนมาโกโมริกาบอกเธอรู้ว่าเขาทำเพื่อเปลนาต่างหากเปลนาก็มองดูคิดว่าก็ทำแบบนี้เพื่อทำให้โกโมริกาเธอช่างโง่จริงๆเธอคิดว่าเขาปกป้องเธอเพราะว่ารักเธอแต่ไม่ใช่เลยเขาทำเพื่อแหวนและเพื่อโกโมริกาต่างหากเธอจะต้องทำให้โกโมริกาสงสัยมากยิ่งขึ้นซึ่งนั่นคืออาวุธของเธอที่จะใช้ มีคนโทรเห็นชิวานีจึงโทรบอกโรนิตโรนิตบอกชิวานีจะต้องแต่งงานกับเขาคนเดียวเขาวางสายบอกเขาจะให้ชิวานีแต่งงานกับใครไม่ได้ถ้าเธอเลือกผู้ชายคนอื่นเขาจะต้องตายเปลนามาหาโกโมริกาบอกเธอไม่อยากให้โกโมริกาโดนหลอกอนุรักษ์เป็นคนสร้างเรื่องแหวนเขาโกหกเขาอยู่กับเธอในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาบอกว่าเขารักเธอมากและกำลังจะหาโอกาสที่เหมาะสมที่จะไล่โกโมริกาออกจากบ้านหลังนี้ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าออกอากาศทางทีวีวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเปรนาบอกโกโมริกาว่าอนุรักษ์อยู่กับเธอในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบอกอนุรักษ์นั้นยังคงรักเธอต้องการจะออกจากเรื่องวุ่นวายนี้โกโมริกาโกรธบอกให้เปรนาออกไปแต่เปรนายังคงยั่วน้ำโหโกโมริกาให้เปรนาออกไปจากชีวิตของอนุรักษ์และไล่ออกจากห้องปิดประตูใส่อนุรักษ์มองตามหลังเปลนาสงสัยว่าเธอพูดอะไรกับโกโมริกาโรนิตจะเข้าไปในบ้านชีวานีพร้อมปืนเพื่อนของเขาพยายามห้ามทำให้เขาสงบลงแต่โรนิตไม่ฟังและเข้าไปข้างในเปรนากำลังทำอาหารในครัวอนุรักษ์เข้ามาบอกว่าเธออย่ายุ่โกโมริกาเพราะโกโมริกาจะทำลายชีวิตเธอเขาห่วงใยเธอไม่อยากจะให้โกโมริกาทำให้เธอเจ็บปวดเปรนาสับสนว่าอนุรักษ์รักเธอหรือแค่แสดงละครเปรนาโกรธเธอป้อนขนมใส่ปากเขาบอกให้เขากินเสียและผละออกจากห้องไป ขณะเดียวกันโกโมริกาก็นึกถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เปลนาเล่าบอกเธอจะเผาบ้านหลังนี้ถ้าเธอจะต้องออกจากที่นี่ไปที่ห้องโถงโมฮินีดุคนรับใช้สามคนเมื่อคนรับใช้ไปแล้วเปลนาออกมาบอกให้โมฮินีใจเย็นๆเธอจะจัดการงานบ้านทั้งหมดเพราะเธอคือสะใภ้ตัวจริงของบ้านนี้โมฮินีบอกไม่ต้องการเปลนาเรียกคนรับใช้ที่โดนดุว่าจะทำอาหารอะไรต่อไปไม่ต้องมารบกวนโมฮินีโมฮินีโกรธเดินไปบอกโกโมริกาที่เดินลงบันไดมาว่าเปลนากำลังทำเกินขอบเขตซึ่งเธอรับไม่ได้พวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อควบคุมเปรนาโกโมริกาบอกให้ผ่อนคลายมาเจอเพื่อนของเธอดีกว่าโมฮินีเรียกคนรับใช้มาตำหนิเรียกเนวี่ออกมาเสียงกลิ่งประตูดังขึ้นโกโมริกาบอกให้โมฮินีไปเปิดประตูบอกว่าเพื่อนของเธอมาเพื่อนเธอจะมาจัดการเรื่องนี้เองโมฮินีเปิดประตูสารวัตรและตำรวจสามนายมาจับกุมเปรนาโมฮินีบอกให้พวกเขาเข้ามาอนุรักษ์มองจากชั้นบนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเปรนาเดินมาถามถึงเหตุผลว่าทำไมตำรวจถึงต้องการมาจับกุมเธอสารวัตรบอกถึงข้อหาว่าเธอคุกคามคุณนายอนุรักษ์บาสุเปรนาบอกเธอคือนางเปรนาอนุรักษ์บาสุแต่โกโมริกาก็ทำให้สารวัตรเข้าใจว่าเป็นตัวของเธอต่างหากที่เป็นคุณนายบาสุตัวจริงจากนั้นแสดงเอกสารสารภาพบาปที่เปรนาลงชื่อไว้และบอกให้สารวัตรพาตัวเปรนาไปอนุรักษ์คิดว่าถ้าเขาช่วยเปรนาตอนนี้โกโมริกาจะโกรธมากขึ้น โกโมริกาเข้าไปใกล้เปรนาบอกว่านี่คือสิ่งที่พ่อเธอทำแม้แต่อนุรักษ์ก็ไม่สามารถช่วยได้สารวัตรบอกเปรนาว่าเธอจะต้องไปกับเขาเพราะหลักฐานทั้งหมดเป็นหลักฐานเอาผิดเธอทันใดอนุพันธ์เข้ามาถามทางตำรวจว่ามีหมายจับเปรนาหรือไม่ตำรวจบอกว่ามีและแสดงให้อนุพันธ์ดูเจ้าหน้าที่จับกุมเปรนาเธอขัดขืนหันไปมองอนุรักษ์ที่ชั้นบนขอความช่วยเหลืออนุรักษ์ลงมาบอกว่าไม่มีใครสามารถพาเปรนาไปจากที่นี่ได้เพราะเธอเป็นภรรยาของเขาดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกออกอากาศทางทีวีวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมอนุรักษ์เปิดเผยกับสารวัตรว่าเปลนาเป็นภรรยาเขาจริงๆเปลนาให้สารวัตรจับกุมโกโมริกาเนวี่อนุพันธ์ทะเลาะกันมวยนีให้อนุพันธ์ไปที่ห้องของเขาโกโมริกาเดินออกจากห้องโถงด้วยความโกรธและดึงมือเขาตามเธอไป ในห้องอนุรักษ์พยายามโน้มน้าวโกโมริกาว่าเขารักเพียงเธอไม่ใช่เปลนาโกโมริกาบอกเธอจะไม่ไว้ชีวิตเปลนาและจะทำตามที่ต้องการอยากทำอนุรักษ์บอกถ้าเธอไม่เชื่อก็อย่าเชื่อเขาแต่เขาจะไม่ไว้ชีวิตเปลนาอนุรักษ์มาที่ห้องโถงตรงหน้าเปลนาอนุรักษ์นึกถึงคำขู่ของโกโมริกาจึงบอกกับสารวัตรว่าบอกว่าเปลนากำลังจินตนาการถึงความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสพวกเขาเหมือนตอนเป็นเด็กๆอนุรักษ์พิสูจน์ให้สารวัตรเห็นว่าเปลนาหลอกล่อเขาและไม่ได้มีความสัมพันธ์ในชีวิตสมรสที่ถูกต้องระหว่างพวกเขาโมฮินีเนวีโกโมริกาสนับสนุนอนุรักษ์เปลนาเสียใจมากกับการทรยศของอนุรักษ์เปลนาถูกใส่กุญแจมือสารวัตรและเจ้าหน้าที่นำตัวเธอออกไปก่อนพ้นประตูเปลนาหันมาบอกอนุรักษ์ถึงความเกลียดชังอย่างรุนแรงที่เธอมีต่อเขาที่เขาก้มหน้าก้มตาทรยศต่อเธออีกครั้งอนุรักษ์เดินไปชั้นบนโกโมริกาพยายามขอโทษเขาสำหรับพฤติกรรมที่ไม่ดีของเธอครอบครัวเจ้าบ่าวมาพบชิวานีและครอบครัวครอบครัวเจ้าบ่าวชื่นชมชิวานีวีนาบอกจะไม่รีบร้อนแต่งงานเพราะสามีเธอเพิ่งเสียชีวิตเธอไม่สามารถให้อะไรพวกเขาได้มากนักแต่พวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่อารยันเจ้าบ่าวบอกวีนาว่าเธอกำลังจะยกลูกสาวให้กับเขาและนี่คือสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาครอบครัวเขาชอบชิวานีสุมานขอให้ชิวานีพาอารยันไปที่ห้องพูดคุยกันอย่างสนุกสนานทั้งสองก็ลุกออกจากห้องโถงไปในห้องชิวานีเล่าเรื่องราวความรักในอดีตให้เขาฟังอารยันยอมรับอดีตเธอตกลงที่จะแต่งงานโดยเขาสัญญาว่าจะดูแลเธอให้มีความสุขตลอดชีวิตอารยันกลับลงไปห้องโถงโรนิตเข้ามาในห้องชิวานีและข่มขู่เธอว่าเธอจะต้องแต่งงานกับเขาคนเดียวเท่านั้นเขาเสียใจที่มาตกหลุมรักเธอเขาร้องไห้ถามว่าทำไมถึงได้เกลียดเขาไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเขาให้ไม่รักเธอได้เธอตีเข่าใส่เขาและวิ่งออกจากห้องไปชั้นล่างครอบครัวแสดงความยินดีกับคำขอแต่งงานที่ทั้งสองครอบครัวยอมรับชิวานีก็ตกลงแต่โรนิตถือปืนลงมาทำให้ทุกคนตกใจโรนิตเล็งปืนไปที่อารยันข่มขู่เขาและครอบครัวว่าจะต้องออกจากบ้านหลังนี้แม่ของอารยันโกรธและพากันออกไปโรนิตก็เตือนวีนาว่าชิวานีเป็นของเขาเพียงคนเดียววีนาโกรธตบหน้าโรนิตโรนิตบอกชิวานีเป็นของเขาเธอจะต้องแต่งงานกับเขาเท่านั้นไม่ว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ก็ตามเขาผละไปในขณะที่อนุรักษ์นึกถึงตอนที่เขาใส่ร้ายเปรนาเขาโยนทุกอย่างในห้องทิ้งระบายความโกรธออกมา ดงรักภูษาแดงต้นฉบับตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดออกอากาศทางทีวีวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมตำรวจนำตัวเปลนาไปขังคุกขณะที่อนุรักษ์กำลังเดินทางไปสถานีตำรวจเปลนาและอนุรักษ์ต่างนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอนุรักษ์ตั้งใจจะช่วยเปลนาและพาเธอออกจากคุกเพราะเธอเป็นความรับผิดชอบของเขาเขาจะไม่ยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับภรรยาของเขาเขานึกถึงโกโมริกาที่บอกโมยนีและเนวีว่าเปรนาจะถูกทรมานระดับสามโดยเธอได้ไปขอร้องพ่อของเธอเธอจะทำให้ชีวิตเปรนาตกนรกอนุรักษ์บอกเขาจะต้องไปหยุดและรีบขับรถไปที่สถานีตำรวจฝ่ายโกโมริกาโน้มน้าวแกมบังคับให้โมยนีประกาศงานเลี้ยงใหญ่ขอให้โมยนีเชิญคุณนายบันเนอจีและคุณนายภัตราจารยาเป็นพิเศษเพราะทั้งคู่เคยเยาะเย้ยเธอตอนวันโฮลีว่าเปรนาเป็นภรรยาตัวจริงของอนุรักษ์และเธอจะไขข้อสงสัยของทุกคนรวมทั้งข่าวลือทั้งหมดและในงานเลี้ยงนี้เธอก็จะวางแผนโทรหาเพื่อนเธอที่เยาะเย้ยที่ห้างสรรพสินค้าด้วย เนวี่ขอให้โกโมริกาเชิญแขกมาภายในสองทุ่มสามสิบ เนวี่ขอให้โมยนีเชิญเนวี่ขอให้โมยนีโทรเชิญแขกมาภายในสองทุ่มสามสิบนาที เนวี่ขอให้โมยนีโทรเชิญแขกมาภายในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่โกโมริกามีความสุขอย่างที่สุดเธอตกแต่งห้องของพวกเขาฝ่ายวีนาปลอบใจชิวานีขอให้ไม่ต้องกังวลอะไรเธอจะแก้ปัญหาทั้งหมดชิวานีเองจะกำจัดโรนิตและไปที่บ้านอารยันเพื่อคุยกับครอบครัวเขาชิวานีได้รับโทรศัพท์จากอนุพันธ์วีนาชิวานีตกใจเมื่อรู้ว่าเปลนาถูกจับวีนาตะโกนบอกเชคาและพากันไปสถานีตำรวจโกโมริการับดอกไม้เธอเริ่มตกแต่งอย่างตื่นเต้นอนุพันธ์เข้ามาทั้งสองเผชิญหน้ากันโกโมริกาเยาะเย้ยเขาที่หลอกทุกคนและสนับสนุนเปลนาอนุพันธ์ทำให้โกโมริกาเห็นความจริงว่าเปลนาคือภรรยาที่ถูกต้องของอนุรักษ์ไม่ว่าโกโมริกาจะพิสูจน์คำโกหกให้เป็นจริงในงานปาร์ตี้หรือไม่ก็ตามเปลนาก็คือภรรยาที่แท้จริงของอนุรักษ์โกโมริกาควบคุมความโกรธและเริ่มตกแต่งงานต่อไป อนุพันธ์ผละไปอนุรักษ์มาพบเปลนาอนุรักษ์ขอโทษเปลนาเปลนาร้องไห้และระบายความโกรธใส่เขาอนุรักษ์เงียบและเจ็บปวดเปลนาโทษว่าอนุรักษ์ทำลายความไว้วางใจของเธอทิ้งเธอไว้คนเดียวและนอกใจเธออนุรักษ์จับมือเปลนาขอโทษเธอสำหรับทุกสิ่งที่เขาทำกับเธอสำหรับบาดแผลทุกแผลที่เขามอบให้รวมทั้งความเกลียดชังที่เขายัดเยียดให้กับเธอเขาขอโทษเปลนาปฏิเสธที่จะฟังเขาผลักเขาออกไปอนุรักษ์ดึงเธอเข้ามาสารภาพเสียงดังว่าเขารักเธอเขารักเธอมากจริงๆ อนุรักษ์ขอให้เปลนาฟังความจริงว่าทำไมเขาถึงแต่งงานกับโกโมริกาทำไมเขาถึงต้องใส่ร้ายเธอจนต้องมาติดคุกสารวัตรเข้ามาแทรกถามอนุรักษ์เกี่ยวกับสิ่งที่เขากำลังพูดกับเปลนาอนุรักษ์สารภาพกับสารวัตรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แท้จริงของเขากับเปลนาสารวัตรตั้งคำถามกับคำสารภาพของอนุรักษ์ก่อนหน้านี้อนุรักษ์อ้างว่าเปลนาเป็นภรรยาที่แท้จริงของเขาไม่ใช่โกโมริกาโกโมริกาเข้ามาแทรกแซงชีวิตรักของพวกเขานักบวชคนเดิมเดินเข้ามาจากด้านหลังอนุรักษ์ขอให้สารวัตรสืบความจริงจากนักบวชสารวัตรพานักบวชไปสอบสวนเพิ่มเติมอนุรักษ์กลับไปหาเปลนาบอกถึงคำเตือนอันร้ายแรงของโกโมริกาเปลนาน้ำตาคลอเมื่ออนุรักษ์สารภาพรักแท้ต่อเธอเขากอดเธอและให้สัญญาอย่างยิ่งใหญ่ว่าจะพาเธอออกจากคุกและประกาศอย่างเป็นทางการว่าเธอเป็นภรรยาที่แท้จริงของเขาทั้งคู่กอดกันโกโมริกาเข้ามาปรบมือดังลั่นเธอถามเขาว่ากล้าดีอย่างไรที่นอกใจและทิ้งเธอไม่มีใครที่กล้านอกใจเธอได้เธอระบายความโกรธและเตือนอนุรักษ์ถึงข้อตกลงและเปลนาว่าตอนนี้ครอบครัวพวกเขาจะต้องเผชิญกับพายุที่รุนแรงเธอเข้ามาแยกมือของอนุรักษ์และเปลนาออกจากกันโกโมริกาบอกอนุรักษ์ว่าถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่เธอจะไม่ยอมให้พวกเขาได้สมหวังโกโมริกาขู่อนุรักษ์ว่าเธอจะโยนโมลอยพ่อของเขาออกจากโรงพยาบาลเพราะหมอและพยาบาลนั้นอยู่ในความควบคุมของเธอเธอจะให้พวกเขาฉีดยาพิษให้โมลอยหนึ่งเข็มและเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็จะตายซึ่งเธอจะทำอะไรก็ได้อนุรักษ์โกรธจัดห้ามโกโมริกาไม่ให้ทำเช่นนั้นโกโมริกาเตือนเขาให้หยุดโกงที่เขาทำกับเธอและเธอจะไม่ปล่อยให้เขาพิสูจน์การตายของโมลอยว่าเป็นการวางแผนฆาตกรรมเขาจะช่วยเปลนาได้นานแค่ไหน รับประกันได้ว่าเธอก็จะต้องตาย อนุรักษ์โกรธจัดจับแขนโกโมริกาสั่งให้หยุดเขาสาบานว่าจะฆ่าเธอในขณะที่เปลนาอยู่ข้างหลังอนุรักษ์